หลายคนถามเก๋มานะคะ สารอาหารที่โค้ชกินหมายถึงตัวไหนนะคะ เก๋จะบอกเลยว่าคือตัวนี้แหละนะคะ ตัวนี้เลยนะคะเป็นสารอาหารที่เก๋เลือกกินมาตลอด แปด ปีแล้วนะคะ เก๋เลือกกินมาตลอด แปด ปีแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเก๋อายุ สี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ สี่สิบเจ็ด ปีเต็มเลยนะคะ ปีหน้าก็จะ สี่สิบแปด แล้วนะคะ เก๋กินตัวนี้มา แปด ปีแล้วนะ ตัวนี้มันคือโปรตีนเชคนะคะที่มีโปรตีนสูงนะคะ สารอาหารครบถ้วน ไม่มีอย่างเดียวก็คือไขมัน เพราะฉะนั้นมันก็จะดีมากๆต่อคนที่ต้องการฟิตหุ่นนะคะ ใครที่อยากลดไขมันเก๋แนะนำเลยนะคะ แล้วก็การเข้าโปรแกรมกับเก๋นะคะ เก๋ให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีตารางอาหารให้ด้วย ตารางออกกำลังกายให้ด้วย ไม่ได้ให้กินแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ แต่เราจะมีการลดพุงเร่งด่วนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะลดพุงเร่งด่วนนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาได้นะคะว่าสนใจฟิตหุ่นนะคะ เดี๋ยวเก๋แนะนำโปรแกรมให้มีหลายราคามากๆนะคะสำหรับคนที่สนใจพิมพ์มาได้เลยนะอ่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะ